สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ผมกำลังพูดคุยกับพนักงานซึ่งถือได้ว่าอยู่ในโรงงานแห่งนี้ที่เดียวตลอดระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปีนะครับ ท้ายที่สุดในนั้นเนี่ยก็คงเป็นชีวิตที่ให้ประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากมายทีเดียว
ค่ะ
แต่อยู่ดีๆพี่นาตัดสินใจลาออก ลาออกเนี่ยอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจลาออกให้อยู่มา
ค่ะ
สี่สิบ ปี
ก็เหมือนกับว่าพี่อายุเยอะแล้วไงแล้วงานมันหนักขึ้น
ครับ อืม
มันต้องยืนทั้งวันอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
มันเป็นแบบย้ายมาอยู่อีกแผนกหนึ่งก่อนหน้านี้แผนกมันสบายกว่า
อ่า ครับ
แล้วเราย้ายมาอยู่แผนกหนึ่งนี่มันกอได้มันต้องเดินทั้งวันนะอาจารย์
อืม อ่า
เดินต่อได้ทั้งวันเลยอ่ะ
ครับ
ทั้งคืน
ครับ
มันจะมีเอ่อเครื่อง
ครับ
สองสองสองเครื่อง
ครับ
เอ่อมันจะมีหัวต่อได้อะมันจะมีเอ่อแถบละห้าสิบห้าสิบเครื่องหนึ่งก็เท่ากับร้อยร้อยหัว
อ่า
สองเครื่องก็เท่ากับสองร้อยหัวพี่จะเดินต่อไปตั้งแต่เครื่องแรก
อืม อ่า
เครื่องหนึ่งไปยันเครื่องสองเพราะเครื่องหนึ่งขาดพี่ก็มาต่อเครื่องสองเพราะเครื่องสองขาดพี่ก็ไปต่อ
ต้องเดินอย่างเงี้ย
เครื่องหนึ่งต้องเดินอย่างนี้ตลอดแล้วก็ขึ้นต่อได้ข้างบน
มันมันก็เลยเริ่ม เริ่มเหนื่อย
พี่ก็เลยเหมือน
โรงงานทอถุงเท้า
เรา ค่ะ
ฮะ
พี่ก็เลยไม่ไหว
อายุมากขึ้นสุขภาพ แต่ว่า เอ่อ เหมือนกับปริมาณลักษณะของงานเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้อให้กับวัยของเรา
งานมันเพิ่มขึ้น อ่า
เราก็เลยตัดสินใจลาออก ไม่ได้หมายถึงองค์กรเขาไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
พอเราตัดสินใจลาออกเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นต้องคิดละจะไปทำอะไร
ค่ะ
พี่มีแผนล่วงหน้าป่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคิดว่าเออเอ่อออกไปเนี่ยเราก็อาจจะหาอะไรขายของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สรุปออกมาโดยที่
ไม่มีแผนอะไรเลย
ไม่มีแผน
ค่ะ
แต่มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง
ค่ะมีเงินเก็บอยู่ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าแล้วออกมาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อาชีพหลังจากออกจากโรงงาน
หลังจากออกจากโรงงานเนี่ยพี่ก็พยายามเอ่อหางานตอนเนี้ยตอนเริ่มหางานแล้ว
งานประจำหรือกิจการส่วนตัว
หางานแบบส่วนตัวค่ะเป็นเจ้าของอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแหละ
อ่า ครับครับ
ค่ะ ก็มีเอ่อเรียนมีเรียนฝึกอาชีพที่ไหนที่กรุงเทพมหานครที่เขาจัดให้มี
สอนสอนกัน
ค่ะพี่ก็จะไปเรียน
ครับ
พอไปเรียนมาเนี่ยพี่ก็จะมาทำอาชีพได้ทุกอาชีพ
อืม
เอ่ออันดับ
พี่ไปเรียนอะไรมาบ้าง ทำอะไรมาบ้างฮะ
เรียนนวดตัวค่ะ
นวดตัว
หาเรียนนวดตัวพอเรียนนวดตัวพี่ก็มาทำได้ประมาณสักเอ่อปีกว่าๆ
ครับ
ทีนี้พอเราทำแล้วมันมันก็แย่เราก็ไม่ไหว
หมายถึงเปิดร้านไหม หรือว่ารับจ้างนวดตัว
รับจ้างรับจ้างตามร้าน
<coughs> ครับ ครับ
รับจ้างตามร้าน
อ๋อ ก็คือเขาเปิดร้านไว้แต่มีเราเป็นพนักงานที่ไปคอยให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ไหว
รับจ้าง ค่ะพองานเยอะมันก็ไม่ไหวเราก็
แล้ว ไปทำอะไรต่อ
สุขภาพไม่ดี
ครับ
ก็ไปเห็นเขามีเอ่อฝึกอาชีพเรียนทำเบเกอรี่
เรื่องนวดตัวที่ว่าไม่ไหวนี่คือสุขภาพของเราใช่ไหม
ค่ะ
คือพอทำงานมากๆเข้าอายุเราเยอะจะให้ไปนั่งนวดอะไรทั้งวี่ทั้งวันไม่ไหว
มันไม่ไหวค่ะมันต้องใช้แรงเยอะ
สรุปลูกค้ามี
มี
งานมีแต่แรงไม่ไหว
ค่ะ แต่สุขภาพเราไม่ไหว
เออ ข้อที่หนึ่งนะน่าสนใจนะฮะ จากนวดตัวไปทำอะไรต่อ
ก็พี่ก็ไปเรียนเห็นเห็นเขามีฝึกอาชีพเรียนอ่าทำเบเกอรี่
ครับ
เออ
ขนมก็ไปทำ
ไปทำ
แล้วมาเปิดร้านขนมหรือทำขนมส่ง
ทำขนมเอ่อตอนแรกก็ทำส่ง
อืม
ทำส่งแล้วพอตอนหลังก็มาทำขายเอง
ครับ ไปได้ดีไหมฮะ
ก็เรียนอ่าเรียนกันเยอะมาก เรียนกันประมาณเออยี่ยี่สิบกว่าคนน่ะ
ครับ
แต่ได้ค่าเรียนด้วย ค่าเรียนให้วันละร้อย
อืม ครับ
พี่ก็ไปเรียน
ครับ
พอเรียนเอ่อจบมาเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรารวมกลุ่มกันได้ รวมรวมกลุ่มกันได้ประมาณยี่สิบคนเขาจะให้ทุนมาเปิดร้าน
ครับ
พอดี พอดีอยู่ได้สักพักหนึ่งคนก็หายไปหมด เพราะว่าไม่มีรายได้แล้ว
อืม
เลยก็เลยเหลือพี่คนเดียว
ครับ
สุดท้าย พี่ก็เลยเอาเครื่องมาทำที่บ้านทำที่บ้านแล้วก็เอาแบกขายตามตลาด
อ่า
อ่า
เป็นยังไงบ้างชีวิตการขายขนม
ทุกวันนะ ก็ทำคนเดียวแล้วไม่มีร้านไงค่ะ
อืม เหนื่อยอีกไหม
มันก็แย่
แย่นี่คือไม่มีลูกค้าหรือเหนื่อย
ลงทุนด้วย เหนื่อยค่ะ
เนี่ยครับ ท่านผู้ชม
มันเหนื่อย
<coughs> ในที่สุดเนี่ยชีวิตของคนเรามันจะดำเนินมาเนี่ยมันก็มีเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะฮะ จากนั้นไปทำอะไรต่อครับ
ก็พอดี พอดีพี่ก็มาเจอ Giffarine พอดี
เออ เจอ Giffarine ได้ไง
ค่ะ มาเจอ Giffarine ก็คือ upline เนี่ย ไปเจอที่ฝึกอาชีพนั่นแหละ
ครับ เขามาเล่าเรื่อง
อ่า
Giffarine ให้พี่ฟังนะฮะ
ก็เขามาชวนเพื่อน
อ่า
มาชวนเพื่อนตอนนั้นพี่ไม่ได้สนใจหรอก
ครับ
มาชวนเพื่อน เพื่อนก็เขาสมัคร
ครับ
แต่พี่ไม่ได้สมัครนะ
ครับ
พี่ไม่ได้สมัคร พี่มาสมัครตอนหลัง
แล้ว อ่า แต่เราได้ยินเรื่อง Giffarine มาตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะได้ยินมา
และที่มาสมัคร Giffarine ตอนหลังนี่เพราะอะไร
ก็เพื่อนชวน ก็เลยสมัครไปกับไปกับเพื่อนอย่างนั้นแหละ
ตอนสมัครเนี่ยเรียกว่าสมัครแบบไร้จุดหมาย
สมัครไปอย่างนั้นแหละ ค่ะ
และอยู่ดีๆนึกอยากทำเพราะอะไรฮะ
ก็นึกอยากทำก็คือ
อยากทำ Giffarine นะเพราะอะไร
ค่ะตอน
เพราะสมัครครั้งแรกนี่เรียกว่าสมัครทิ้งขว้างอ่ะ
สมัครทิ้งขว้างเลยสองปีไม่ได้ทำเลย
เออสมัครทิ้งขว้างเลยไม่ทำเลย แล้วอยู่ดีๆ
ไม่ได้สนใจเลย
ฮึดลุกขึ้นมาอยากจะทำ เพราะอะไรดลใจ
ก็คือเอ่อมีมีตอนที่พี่ไปทำงานนะคะที่อยู่มหิดลน่ะ
ครับ
เขามาชวนให้ไปดูนวดหน้าสปา แต่มันเป็นยี่ห้อเครื่องสำอางอะไรพี่ไม่รู้
ครับ
เขามาชวนท่านี้หน้าละห้าร้อยพี่ก็เฮ้ยหน้าละห้าร้อยมันติดอยู่ในใจมันค้างอยู่ในใจพี่ไง
หน้าละห้าร้อยหมายความว่าเก็บเงินลูกค้าเหรอหรือ
หน้าละห้าร้อยหมายความ อ่าหน้าละห้าร้อยค่าค่าแรงนวดอ่ะค่าแรงที่หน้า
ครับ อ๋อ จ่าย จ่ายให้พนักงาน
ทำสปาหน้าค่ะ
ค่า ค่าตัวเราถ้าเราไปนวดเขาจะให้เราห้าร้อย
หน้าเออส
หน้าละ
จ้ะ
อ่า เราก็เลยทำไมมันดีขนาดนั้นอย่างนี้เหรอ
อ่าพี่พี่ก็นึกในใจเอ๊ะหน้าละห้าร้อยมันทำอะไรนักหนาหน้าสปาไง
ครับ
มันทำไมถึง
จ่ายเราดีจัง
จะมันมันทำไมได้เยอะพี่ก็
อ่า
ติดใจตั้งแต่นั้นมา
ครับ
แล้วทีนี้พอตอนหลังพี่มาสมัคร Giffarine ใช่ไหม
ครับ
พี่มาสมัคร Giffarine นี่ upline เขาก็มาชวนพี่
อืม
พี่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 ไปดูนวดหน้าสปาไหม
อืม
ที่ศูนย์นนท์เขามีพี่ก็เลยอุ้ยหน้าสปามันนึกอยู่ในใจอยู่แล้วไงก็เลยอุ้ย
ครับ อ่า
ต้องไปก็เลยชวนเพื่อนไป
อ่า ครับ
ก็มีเพื่อนแบบที่เป็นเพื่อนคบกันมาตั้งนานแล้วอะ
ครับ
ก็ชวนเขาไปดู
ครับ
พอไปดูก็เลยเกิดไอเดียก็คือเพื่อนเขาบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวเธอทำเป็นอาชีพได้นะ
อืม
เราจะสนับสนุนเธอเธอไปนวดหน้าขัดหน้าแล้วก็ทำเป็นอาชีพเธอจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อย
ครับ ครับ
ค้าขายแล้วก็ทำอย่างอื่นแหละเธอมาลองดูตรงนี้เลย
อืม เราก็เลยตัดสินใจสมัครเพราะเห็น Product เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า
ค่ะ ค่ะ
นวดหน้าของ Giffarine
ค่ะ
น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
เปิดใจทำละทีนี้ เป็นยังไงถ้าเทียบกับการเริ่มต้นกิจการในอดีตที่ผ่านมา หลากหลายประเภทกับการมาทำ Giffarine
ค่ะก็พี่มีโอกาสได้ไปไปฟังประชุมอะค่ะตอนนี้พี่ฟังไปพี่ก็นึกในใจเอ๊ะวิพอฟัง Giffarine เขาบอกว่าโอ้นะทำแล้วมีรายได้นะพี่พี่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรพี่ก็บอกอุ้ยมันมีด้วยเหรอไอ้ธุรกิจแบบเนี้ย
ครับ อืม
ไอ้ธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนมันมีด้วยเหรอ
ครับ
ธุรกิจแบบนี้มันเหมือนเราใฝ่หามานานแล้ว
ครับ
เพราะเราทั้งลงทุนทั้งทำมันก็เหนื่อยไง
อืม
พี่ก็นึกในใจเลยว่าโอ้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวทำแล้วจะมีโบนัสสะสมแต้มด้วยนะ
ครับ
มีเงินโบนัสหกหมื่นด้วยพี่ก็เลยเริ่มประชุมตั้งแต่บัดนั้นพี่ก็เริ่มประชุมตลอด
อืม เราเราก็เลยมองธุรกิจนี้มากกว่าการนวดหน้าแล้ว
upline ชวนไปประชุมตลอด ค่ะ
เริ่มรู้สึกไปไกลกว่าการนวดหน้าเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะเราเริ่มรู้ concept แล้วว่ามันน่าจะทำธุรกิจได้เยอะกว่าการนวดหน้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าทำตลาดของพี่ช่วงแรกก็คือการนวดหน้า
ค่ะ
และเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการทำ Giffarine ในช่วงแรก
ก็คือเพื่อนมาที่บ้านถ้าใครมาที่บ้านพี่ก็ชวนนวดหน้าขัดหน้าหมด
ๆ ครับ
แล้วพี่ก็ชวนสมัคร
อ่า
พอสมัครแล้วพี่ก็ติดตาม
ครับ ก็ถือว่า
ติดตาม
ยอดในช่วงแรกๆ เป็นยอดและก็สร้างรายได้ที่พอใจไหมฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าพอใจ
ค่ะ
แต่จากนั้นมาเนี่ยผมก็ทราบว่าพี่เองก็ต้องมีการชักชวนคนในรูปแบบอื่นๆ ลำพังการนวดหน้าแต่เพียงอย่างเดียวก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ
ค่ะเป็นส่วนหนึ่ง
แต่เอาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองเพื่อศึกษาเรื่องราวของธุรกิจ Giffarine และทำตัวเองให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะก็
เราเรียนรู้ยังไงบ้าง
ก็เวลามีฝึกที่ไหนก็ไปไปเรียนนะคะพาทีมงานเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปเรียนกัน
ครับ
มีอบรมทางบริษัทก็ ก็ไป
ครับ
ชวนทีมงานเข้าฟังตลอด
ครับ
อินทาก็ไป
ครับ
ค่ะ
ถือได้ว่าเราไม่สนใจเรื่องนวดหน้าอย่างเดียวแล้ว ทีนี้
ค่ะ
เราสนใจในทุกๆเรื่องเลย
ค่ะสนใจในทุกๆเรื่อง
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาคุยกับพี่นากันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการลงภาคสนามนะครับ ว่าในชีวิตจริงนักธุรกิจหนึ่งคนเนี่ย กิจวัตรประจำวันในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เขาทำอะไรกันบ้าง เขาวางแผนการทำงานอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
ค่ะ
เวลาพี่นาเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคในการทำงาน พี่นามีวิธีการก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็คือพี่จะก้าวข้ามผ่านก็คือพี่มองคนอื่นนะคะ
ครับ
คนอื่นที่เขาเหนื่อยกว่าเราลำบากกว่าเรา
ครับ
แล้วก็เอ่อต้องทุกข์ยากกว่าเราอะ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยดีกว่าเขามากเราไม่ต้องเอ่อแดดก็ไม่ต้องร้อน
อืม ครับ
ฝนก็ไม่ต้องโดน
ครับ
คือเราสามารถที่จะไปทุกที่
ครับ
ที่เราต้องการไปแล้วมันเป็นอิสระค่ะ
ครับ